สวัสดีครับ WinWinNovel Channel กลับมาอีกครั้งนะครับ กับนิยายเรื่อง Advent of the archmage ตอนที่ 35 ลูกแก้วของลิง เวทมนต์เป็นหัวข้อที่เข้มงวด ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เขียนลงไปในหนังสือ นั่นหมายความว่ามันได้รับการทดลองนับครั้งไม่ถ้วนมาก่อน ทำไมถึงสำคัญขนาดนั้นน่ะเหรอ เหตุผลง่ายๆ ความผิดพลาดใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นในการร่ายเวทมนต์อาจเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงขึ้นได้ยังไงล่ะ นี่มันขึ้นอยู่กับชีวิตและความตาย และเหล่านักเวทที่ไม่ค่อยระมัดระวังตัวในการทดลองของพวกเขา ก็จะถูกขับไล่จากอุบัติเหตุที่พวกเขาเป็นสาเหตุ ลิงหยุดความปรารถนาของเขาในการปรับแต่งและพัฒนาเวทมนต์ และเริ่มอ่านตำราเวทมนต์อย่างตั้งอกตั้งใจ พยายามที่จะซึมซับความรู้และภูมิปัญญาที่สืบทอดมาจากลิงคนก่อน ขณะที่เขาอ่าน เขาหมกมุ่นอยู่กับมันอย่างลึกซึ้ง เขาลืมแม้กระทั่งเรื่องวิทยานิพนธ์ของเขาเอง มีตำราเวทมนต์ 63 เล่มในจี้ของเขา พวกมันทั้งหมดเกี่ยวกับความรู้พื้นฐานทางด้านเวทมนต์ ข้อเท็จจริงถูกบันทึกลงไปในตำราเหล่านี้ได้ จากนักเวททุกๆคน และได้รับการพิสูจน์ความจริงด้วยการทดลองกว่าร้อยกว่าพันครั้ง ดังนั้นต่อให้ระดับความรู้จะเป็นแค่ระดับพื้นฐาน แต่มันก็ผ่านการสะสมความรู้และภูมิปัญญามาเป็นเวลาหลายปี บางคนถึงขนาดยอมจ่ายให้มันด้วยชีวิตของพวกเขา ลิงอ่านอย่างละเอียด และความทรงจำที่ผิดธรรมดาของเขาก็ทำการบันทึกเนื้อหาแต่ละส่วนลงไปในหัวของเขา แถมพลังสติปัญญาที่เพิ่งได้รับมาใหม่ของเขาเองก็ช่วยให้เขาเข้าใจปรัชญาในหนังสือได้ง่ายขึ้น เขาลืมแม้กระทั่งการนอนหลับและละเลยการรับประทานอาหารไป หลังจากที่ผ่านไปได้2 สัปดาห์ ลิงตัวผอมลงอย่างมากจากการกินแค่ขนมปังสาลีสากๆ3 ชิ้นต่อวัน ดวงตาของเขาจมลงไปในหน้าของเขา รูปร่างของเขาก็ดูผอมโซ แต่ดวงตาสีดำทั้งสองข้างของเขาในตอนนี้ ยังคงดูเหมือนกับทะเลสาบที่เงียบสงบซึ่งเต็มไปด้วยความรู้ ในช่วง2 สัปดาห์มานี้ เอเลียสได้เขียนจดหมายให้เขามา2 ฉบับ ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับความคืบหน้าในสถาบัน เอเลียสมีพรสวรรค์ที่น่าประทับใจอย่างแท้จริงในช่วงระยะเวลาแค่สั้นๆ เขาก็เชี่ยวชาญด้านเวทมนต์เลเวล0ได้หนึ่งเวท แถมยังได้รับการยอมรับจากครูผู้ฝึกสอน นักเวทเลเวล5ที่ชื่อว่ามอยล่า ในฐานะลูกบุญธรรมของเธออีกด้วย ในตอนที่ลิงอ่านถึงจุดนั้น เขาก็พึมพำออกมา มอยล่าเหรอ ฟังเหมือนชื่อของผู้หญิงเลยนะ โชคอะไรกันเนี่ย มันถึงเกิดมาหล่อขนาดนี้ ลิงคิด แต่การที่เอเลียสเข้ากับสถาบันได้เป็นอย่างดีก็นับว่าเป็นเรื่องดี ในด้านของลิง เขาได้บอกกับเอเลียสถึงข่าวที่น่าสนใจจากเมืองริเวอร์โคฟ เขามักจะทำให้มั่นใจว่าการเขียนสิ่งที่อ่านแล้วร่าเริงลงไป ไม่มีสักครั้งที่เขาจะเขียนเรื่องความยากลำบากที่เขากำลังเผชิญอยู่ และเขาก็มักจะเพิ่มคำถามที่เขาถามเกี่ยวกับเวทมนต์ลงไปในจดหมายที่ให้กับเอเลียสด้วย โดยหวังว่าเขาจะสามารถช่วยเขาได้ในเรื่องนี้ แน่นอนว่าลิงไม่ได้คาดหวังไว้จริงๆว่าเอเลียสจะสามารถตอบคำถามพวกนี้ได้ด้วยตัวเอง เพราะไอ้โชคดีนั้นมีครูผู้ดูแลคอยช่วยเหลืออยู่ถูกไหมล่ะ ความรู้สึกผิดและความกังวลของเอเลียสลดลงอย่างมากในแต่ละครั้งที่เขาได้รับจดหมายจากลิง ขณะที่เขาปักหลักอยู่ในสถาบัน เขามักจะกังวลเรื่องลิงอยู่เสมอๆ และเฝ้ารอข่าวจากลิงด้วยความเป็นห่วงและความกังวล แต่ตอนนี้ที่เขาได้รู้ว่าลิงไม่ได้แย่ขนาดนั้น เอเลียสก็รู้สึกดีขึ้นมาก สำหรับคำถามที่ลิงแนบมาในจดหมาย เขาไม่ค่อยเข้าใจพวกมันมากนัก แต่เขาก็ยังคงยอมทำทุกอย่างเพื่อช่วยลิงในความเป็นจริง ไม่ว่าโอกาสอะไรก็ตามที่จะช่วยลิงได้ มันจะทำให้เขารู้สึกพึงพอใจ ดังนั้นเขาจึงนำคำถามเหล่านี้ไปให้ครูผู้ดูแลของเขา มอยล่า มอยล่าเอาใจใส่เอเลียสเป็นพิเศษ เธอจะตอบทุกๆคำถามที่เขาถามเธอ แต่เอเลียสก็ไม่ได้รับรู้ถึงความพิเศษที่เขาได้รับเลย จากนั้นเอเลียสจะลอกคำตอบของมอยล่าสำหรับคำถามที่ได้รับมาลงในจดหมายของลิงที่เขาจะเขียนให้ ด้วยวิธีนี้มันเหมือนกับว่าลิงเองก็มีนักเวทเลเวล 5 คอยให้คำปรึกษาเขาขณะที่เขากำลังเรียนอยู่เหมือนกัน และการติดต่อนี้ก็เป็นเหตุใหญ่ที่ทำให้ลิงถึงสามารถเอาตำราพื้นฐานทั้ง 63 เล่มได้ใน 2 วัน เขาค่อยๆพลิกหน้าสุดท้ายของตำราเวทมนต์เล่มสุดท้ายที่เขาอ่าน หนทางของนักเวท มันมีชื่อของคนเขียนอยู่บนหนังสือด้วย คนเขียนคนนั้นชื่อว่าไบอัน เขาเป็นจอมเวทจากเมื่อ 300 ปีก่อน และเขาก็เป็นมนุษย์เพียงคนเดียวที่ได้กลายเป็นนักเวทในตำนาน ผู้สืบทอดของข้า พวกเราข้ามอุปสรรคของเวลาและติดต่อกันผ่านคำพูด และถ้อยคำเหล่านี้คือคำพูดของข้า จงจำเอาไว้ว่า เวทมนต์สามารถมอบทุกอย่างให้เจ้าได้ รวมทั้งชีวิตที่เป็นอมตะ จงเดินบนเส้นทางนี้อย่างมั่นคงเถิด มุ่งหน้าต่อไปเรื่อยๆ และบางที สักวันหนึ่งพวกเราอาจจะได้พบกัน ข้อความเหล่านี้ดูเหมือนจะมีความหมายซ่อนอยู่ แต่ไบรอันตายไปแล้วเมื่อ300 ปีก่อน ชนชั้นสูงทั้งหมดในอาณาจักรนอร์ตันได้เข้าร่วมงานศพของเขา และมีเรื่องราวบันทึกเอาไว้อย่างชัดเจนในเอกสารประวัติศาสตร์ ซึ่งไม่มีเหตุผลอะไรที่จะสงสัยในความถูกต้องของเอกสารพวกนี้ ดังนั้นลิงจึงถือว่าข้อความเหล่านี้เป็นคำคมของคนตาย และไม่คิดอะไรไปมากกว่านี้อีก เขาค่อยๆใส่หนทางของนักเวทร่วมกับหนังสือทั้งหมดที่เขาอ่าน เขาไม่เพียงแค่อ่านหนังสือพวกนี้จบ แต่เขายังจำได้ทุกรายละเอียดและทำความเข้าใจ พร้อมจำแนกข้อมูลแต่ละชิ้นได้อีกด้วย ตอนนี้ลิงไม่ใช่มือใหม่ในด้านเวทมนต์แล้ว และไม่ใช่นักเรียนต่ำต้อยของสถาบันเวทมนต์ระดับต้นเฟลมิงอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้เขาเข้าใจความรู้ซึ้งเป็นแก่นแท้ของพื้นฐานของเวทมนต์แล้ว ดังนั้นเมื่อถึงเวลาแล้วที่ลิงจะทบทวนความคิดในการปรับแต่งโครงสร้างของเวทบอลเพลิง ตอนนี้เขามีความคิดใหม่ๆมากมายที่จะใช้ในการเริ่มต้น เขาเอาคทานิวมูนของเขาออกมาจากนั้นเขาก็หลับตาลงแล้วรวบรวมสมาธิ ความเข้าใจที่เขาได้รับจาก2 สัปดาห์แห่งการเรียนค่อยๆผุดขึ้นมาในหัวของเขา ความเข้าใจเหล่านี้ได้ผสมผสานกับความรู้ในโครงสร้างบอลเพลิงของเขา เหมือนกับการเติมน้ำมันร้อนๆเข้าไปในกองไฟ การระเบิดของแรงบันดาลใจและความคิดได้ก่อตัวขึ้นมา หลังจากผ่านไป5 นาที เนื่องจากความสามารถในการจินตนาการอันยอดเยี่ยมของลิง โครงสร้างเวทมนต์ใหม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาอย่างสมบูรณ์ในหัวของเขา จากนั้นลิงก็ลืมตาขึ้น และในจังหวะนั้น ดวงตาที่มืดมัวจากโรคมานาก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เขายื่นมือที่ถือคทาออกไป จากนั้นมานาก็ไหลเข้าไปในคทา แล้วอักษรเวทมนต์บนคทาก็ค่อยๆส่องแสงขึ้นมาจนที่สุด ที่ส่วนปลายของคทานิวมูนก็มีแสงสว่างออกมาด้วย ในอากาศที่อยู่เบื้องหน้าคทา ประกายแสงได้ปรากฏขึ้นมา ในตอนที่สังเกตอย่างระมัดระวัง ธาตุไฟในประกายแสงกำลังหมุนอยู่ด้วยความเร็วสูง แต่มันไม่ใช่ความหมุนแบบธรรมดา มันเป็นการหมุนเวียนภายใน ด้วยโครงสร้างแบบน้ำวน มันดูราวกับว่าในแกนของประกายแสงมีหลุมดำที่ดูดธาตุไฟจากรอบๆตัวมันเอง และการหมุนของธาตุไฟก็ไปในทางที่รักษาเสถียรภาพของโครงสร้าง วินาทีต่อมา ประกายแสงได้ขยายใหญ่จนมีขนาดเท่ากับลูกแก้วหินอ่อน ขนาดมาตรฐานของบอลเพลิงธรรมดาๆ แต่มีจุดที่แตกต่างกันอยู่ บอลเพลิงที่ลิงเคยสร้างเป็นสีขาว ที่มีคลื่นอยู่ล้อมรอบตัวมันเอง และเปล่งแสงมัวๆออกมา แต่อันนี้มีแกนกลางเป็นสีน้ำเงิน พื้นผิวของมันเรียบมาก และไม่มีความร้อนแผ่ออกมาที่ผิวนอก มันดูเหมือนกับลูกแก้วหินอ่อนจริงๆ เวทมนต์สำเร็จแล้ว ลิงเปิดหน้าต่างห้องใต้หลังคา ข้างนอกมีแสงแดดจ้า เขาเล็งไปที่ต้นยางที่อยู่ห่างออกไปประมาณ100 ฟุต แล้วชี้คทาของเขาไปที่ทิศทางของต้นไม้ และยิงบอลเพลิงไปในทันที ปั้ง มีการระเบิดเกิดขึ้น และบอลเพลิงก็บินฝ่าอากาศไปโดนลำต้นของต้นไม้อย่างแม่นยำ เศษไม้กระจายออกไปทุกทิศทุกทาง และมีรูขนาดเท่าถ้วยชาปรากฏขึ้นบนลำตัวต้น สำหรับบอลเพลิงปกติ ระยะทางที่พวกมันพุ่งไปได้ไม่มีทางเกิน 60 ฟุต ต่อให้บอลเพลิงได้รับการกระตุ้นจากคทาระดับสูง แรงกระแทกก็ไม่ได้รุนแรงไปกว่าดอกไม้ไฟอันใหญ่ๆ ที่อย่างมากก็ทำได้แค่เผาเปลือกนอกของต้นไม้เท่านั้น บอลเพลิงพิเศษจากลิงก์นั้นมีข้อดีมากกว่าบอลเพลิงปกติจนเทียบไม่ติด ไม่ใช่แค่ระยะที่มันพุ่งไปได้ แต่ยังรวมถึงพลังทำลายของมันด้วย ระยะทางที่ไกลที่สุดที่มันสามารถไปได้น่าจะประมาณ 200 ฟุต และพลังของมันน่าจะพอๆกับบอลเพลิงเลเวล1 ถ้าฉันใช้คทาคริสตัลเพลิง พลังกับระยะทางของมันน่าจะเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อย แถมมานาที่ใช้ก็น่าจะน้อยลงด้วย ดังนั้นต่อให้ฉันจะอยู่ในสภาพแบบนี้ ฉันก็น่าจะสามารถปล่อยพวกมันได้ต่อเนื่องกันสัก 24 ลูก แต่ระยะเวลาในการร่ายมันเพิ่มขึ้นมาเยอะเลย นั่นเป็นข้อเสียเพียงอย่างเดียวของมัน ลิงคิด ลิงสามารถร่ายบอลเพลิงปกติได้ภายในเวลาไม่ถึง 0.05 วินาที ด้วยความช่วยเหลือจากระบบเกม แต่ตอนนี้บอลเพลิงที่ดัดแปลงมาใหม่นั้นมีโครงสร้างที่ซับซ้อนมากขึ้น และมันยังไม่เสถียรดี ลิงจึงต้องใช้ความพยายามที่มากขึ้นในการรักษารูปแบบของมันเอาไว้ เขาจำเป็นต้องใช้เวลาถึง 8 วินาทีในการร่ายเวทครั้งแรก ไม่เป็นไร ด้วยการฝึกฝน ฉันมั่นใจว่าฉันสามารถทำมันได้เร็วกว่านี้แน่ๆ ลิงคิด ขณะที่ลิงตั้งใจจะทำอะไรบางอย่าง เขาจะจมปักอยู่กับมันในทันที ลิงเริ่มฝึกบอลเพลิงที่ได้รับการดัดแปลงเช่นเดียวกับที่เขาฝึกบอลเพลิงปกติมาก่อน เขารวบรวมธาตุไว้ที่ปลายคทาจากนั้นก็ดูดกลืนมานาของเขากลับมาโดยไม่ปล่อยมันออกไป เขายังคงฝึกต่อไปและใช้สมาธิทั้งหมดของเขาจดจ่ออยู่กับมัน ครึ่งวันได้ผ่านไป และผลลัพธ์ก็แสดงออกมาอย่างโดดเด่น ลิงค่อยๆโบกคทาของเขา แล้วลูกแก้วเพลิงสีฟ้าก็ปรากฏขึ้นมาที่ปลายของคทา จากนั้นขณะที่เขายกคทา บอลเพลิงก็หายไป จากนั้นเขาก็โบกคทาอีกครั้ง และบอลเพลิงก็ปรากฏขึ้นมา ถ้าเขายกมันขึ้น บอลเพลิงก็จะหายไปอีกครั้ง มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจนไม่น่าเชื่อ เขาสามารถทำมันได้เร็วๆ พอกับเวลาในการร่ายบอลเพลิงปกติ แต่ลิงรู้ว่าในความเป็นจริงมันยังคงช้ามาก แม้ว่ามันจะช้ากว่าแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ถ้าเวทบอลเพลิงปกติใช้เวลา 0.05 วินาที ขีดจำกัดที่เร็วที่สุดสำหรับเวอร์ชันดัดแปลงก็น่าจะประมาณ 0.07 วินาที ยิ่งโครงสร้างของเวทมนต์ซับซ้อนเท่าไหร่ ก็ยิ่งใช้เวลาในการสร้างมากขึ้นเท่านั้น และนั่นก็จะทำให้เวลาในการร่ายเวทมากขึ้น นี่คือหลักการแบบสากลแบบง่ายๆ อย่างไรก็ตาม สำหรับบอลเพลิงเวอร์ชันดัดแปลงนี้ ความเร็วในการร่ายอาจจะช้ากว่าเล็กน้อยที่ 0.07 วินาที แต่พลังงานที่รวบรวมมาได้นั้นพอๆกับเวทมนต์เลเวล 1 ความแตกต่างในมาตราส่วนแทบจะเทียบกันไม่ได้เลย นอกจากนี้มันยังมีประสิทธิภาพจากระยะทางที่น่าประทับใจประมาณ 200 ฟุต แต่มานาที่ใช้นั้นกลับพอๆกับบอลเพลิงปกติลูกหนึ่งเท่านั้นเอง นี่ช่างเป็นเวทมนต์ที่น่ากลัวจริงๆ ความเร็วในการร่ายน่าจะลดลงได้อีกนะ ฉันว่าฉันลองฝึกอีกสักนิดหนึ่งดีกว่า ลิงพึมพำ ต่อให้ลดความเร็วในการร่ายลงได้อีกแค่นิดเดียว มันก็ยังมีค่า เพราะมันอาจจะมีอิทธิพลต่อผลลัพธ์ในการต่อสู้อย่างมหาศาล ดังนั้นลิงจึงไม่ตัดใจและผลักดันตัวเองอย่างหนักหน่วงเพื่อพัฒนาความเร็วของเขาในความเร็วที่สุด เท่าที่เขาจะสามารถทำได้ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยฝึกต่อ ลิงใช้เวลาต่อไปอีก3 ชั่วโมงในการดัดแปลงเวทบอลเพลิง เขาฝึกมันจนกระทั่งเขาไม่รู้สึกถึงความคืบหน้าอีก จนกระทั่งเขาเข้ามาถึงขีดจำกัด จากนั้นลิงก็สังเกตเห็นการแจ้งเตือนปรากฏในหน้าอินเทอร์เฟซ เขาตรวจสอบมันและพบว่ามันคือประกาศจากระบบเกม ผู้เล่นได้สำเร็จการดัดแปลงเวทบอลเพลิงเลเวล 0 โปรดตั้งชื่อให้เวทใหม่ ลิงหัวเราะออกมาเบาๆด้วยความรู้สึกเพลิดเพลินและตื่นเต้น ที่เขามีพลังในการตั้งชื่อเวทมนต์ใหม่ เขาคิดถึงรูปลักษณ์ที่เป็นของแข็งที่มีลักษณะคล้ายแก้ว แล้วเขาก็พูดออกมา เรียกมันว่าลูกแก้ว ลูกแก้วของลิง เวทมนต์ชื่อ ลูกแก้ว ผู้เล่นสำเร็จในการดัดแปลงเวทมนต์เลเวล0ได้รับรางวัล 1 โอมนิพอยต์ ฮ่าฮ่า นี่ฉันได้รับรางวัลโอมนิพอยต์จากเรื่องนี้ด้วยเหรอ ไม่เลวเลยนะเนี่ย ลิงมีแรงจูงใจมากขึ้นในตอนนี้ ตอนนี้เขามีค่าโอมนิทั้งหมด 106 พอยต์ แต่เพราะเขายังคงอยู่ภายใต้ผลของโรคมานา ต่อให้เขาใช้พอยต์ทั้งหมดของเขาไปกับการเพิ่มมานาสูงสุดของเขา เขาก็เพิ่มได้สูงสุดเพียงแค่ 106 เท่านั้น แถมอีกแค่ 3 เดือนหลังจากนี้มันก็จะฟื้นฟูกลับมาแล้ว และเขาก็ไม่ได้ต้องการมานาจำนวนมากในตอนนี้ ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะเก็บค่าโอมนิพอยต์พวกนี้ไว้ที่หลัง แต่ละพอยต์ก็เหมือนกับไพ่ที่อยู่ใต้แขนเสื้อของเขา ดังนั้นเขาคิดว่ามันจะฉลาดกว่าถ้ามีค่าโอมนิพอยต์อยู่ในมือให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ หลังจากที่เขาอ่านตำราเวทมนต์จบ และดัดแปลงบอลเพลิงได้สำเร็จ ความคิดของลิงก็กลับมาที่วิทยานิพนธ์ของเขาในที่สุด ครั้งนี้เพราะเขาได้รับความคิดใหม่ๆมากมายจากตำรา เขาจึงกลับมาพยายามในเรื่องกฎของแรงโน้มถ่วงสากลต่อ มันพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วจนกระทั่งกระบวนการอนุมานมันลึกซึ้งเกินไป จนกฎการอนุมานกลายเป็นบางสิ่งที่ไม่สามารถจดจำได้อย่างสมบูรณ์ ในตอนสุดท้าย เขาไม่เข้าใจแม้กระทั่งข้อสรุปที่การอนุมานของเขาพาเข้าไป แต่ครั้งนี้ การอนุมานของลิงจบลงเร็วกว่าที่เขาคาดเอาไว้มาก ไม่ใช่เพราะว่าไม่มีความคิดเพิ่มอีก แต่เป็นเพราะกระดาษหนังแพะของเขาหมดเกลี้ยงแล้ว หมึกที่ใช้ก็หมดแล้วเช่นกัน มันถึงเวลาแล้วสำหรับเขาที่จะเติมเครื่องเขียนของเขา เขาคลำกระเป๋าเงินของเขา จากนั้นเขาก็รู้สึกอับอายในสถานการณ์ของตัวเอง เขามีเงินเหลืออยู่น้อยมากๆ เหลือแค่ประมาณ3เหรียญเงินเท่านั้น ฉันจำเป็นต้องหาเงินเพิ่มแล้วล่ะ ลิงพูดออกมา กระเป๋าตังค์ของเขาแทบจะว่างเปล่า ถ้าเขาไม่ออกไปหาเงินในตอนนี้ เขาอาจจะต้องไปขอทานตามข้างถนนในเร็วๆวันนี้แน่ๆ ครับ แล้วได้กดจบไปแล้วนะครับกับตอนล่าสุดของ Advent of the archmage แล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ ขอบคุณครับ